One two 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 1 2 2 3 4 two.
ครับผม รวมเป็นศิลป์บางนาปากน้ำเขาจะไปทอดป่า
อ๋อ อืม
วันที่1นี้ก็
อ่า
เขียนให้พี่ด้วย ไอ้เต่าเงินห้องเงินห้อง
อะไรเสีย ห้องไหน
อ๋อมันบอกแล้วเดี๋ยว ลงทะเบียนก่อน เดี๋ยวไว้ อย่างนี้มันแต่นี่ บอกนะวันไหนบอกนะเปิดเบอร์ใหม่
นี่ก็เพิ่งเจอกันเมื่อวาน
อ๋อ โทรหาอยู่นึกว่าไปงานศพอะไรวะบอกพี่ ได้
แม่ไม่ได้เลย โอ้ยต้องมีแต่ข้างล่างเลยเว้ย ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยว66ให้เซ็นอันนี้นะถ้าเป็นรุ่นอื่นเดี๋ยวให้เซ็นอันนี้
โมงเพื่อน
อ๋อรู้จักเขา รู้จักพี่ติ๊กอะไรก็จำอะไรลงทะเบียนก่อนดิ ติ๊กอะไรก็จำ แฟนคลับผมเยอะ
ไป
เฮ้ยออม
เมื่อวานก็ไปกินเขาใหญ่
เดี๋ยวขอเชิญใส่หัวนี้เลย เอา
แจ็คนี่ร้านวาย
เอา
ร้านวาย
เฮ้ยมีอย่างนี้เปล่า
อร่อยนะ
เออไงฮะวีเซน
จริงๆน่าจะสั่งไปเลยนะ สั่งไปเลยสั่งมาสั่งมา
อันนี้ติดเลยเหรอ
อันนี้
ช่วยงานพี่ให้ทีเดียวเลยนะ ช่วยงาน
ไม่ระบบล็อก
กดล่างเดียวบน
เส้นละ200พี่
มาเลยออกมาเลย
บนบนเลย
ค่ะเอาเขารักกัน ออกมาเลยเจ๊
<laughs>
ยังไม่ค่อยมีใครมา ได้อยู่พี่เพราะว่าผมยังได้อยู่ ผมได้พวกพี่ต้องได้ ไปงานศพมา ไอ้นี่ขนตามันบังไปหน่อยตาบังตา ครับ สวัสดีครับ ตั้งแต่เราทำบุญอ่ะ อยากจะเอาศพออกน้ำไม่ต้องศพออกน้ำ เราอยู่ที่ใจ
ไหนอ่ะ
เนี่ยให้กับน้องหนุ่มหลานเนี่ยน้องหนุ่มน้องหลานน้องหนุ่มหลาน
รู้เลย แล้วไปทำอะไรมา
เห็นแต่ไก่
ไม่ลงเลยรถ เสื้อตัวละ200
เข็มขัดกัน เอาผัดไปก่อน
200
Deacha66 เสื้อเสียงกู
เดี๋ยวรอนี้มา
เนี่ย
ไอ้หมูไปไหนเดี๋ยว กูจะต้องไปเอาของในรถไอ้หมูไงเพราะว่าคราวที่แล้วกูก็ลืมคราวนี้กูก็ลืม
ยิ้มสมชื่อเลย อ๋อนี่นิ่งอ๋อ ทำไมหน้าไม่เหมือนเหรอ
ไปเรียนใช่ไหม
เออ ชอบไปกดไลค์ เออ ไอ้นี่คือสมทบงานใช่ไหม
อันนี้คือช่วยงานรุ่น66ครับ อันนู้นคือทำบุญ
เรียบร้อยหมดแล้ว
แต่อันนี้น้องสองคนนี้เขาเป็นแดนเซอร์เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเต้นให้ดู แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่มาร่วมงาน 66 ปองดองสมานฉันท์น้องพี่ในครั้งนี้ ผมในนามตัวแทน รุ่น 66 ฉาเฉลิม ขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมา งานในค่ำคืนนี้ หวังว่าสิ่งที่เราจัดเตรียมไว้ต้อนรับทุกท่านคงจะ ไม่ขาดตกบกพร่องหรือว่าถ้าขาดตกบกพร่อง สิ่งหนึ่งสิ่งใดประการใดไปก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็ ถ้ารุ่นพี่คนไหนยังไม่ได้ ลงทะเบียนเดี๋ยวเชิญลงทะเบียนด้านหน้าครับเราจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลว่าท่านให้เกียรติมาร่วมงาน ในครั้งนี้และเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีวงดนตรี ขึ้นมา บรรเลงเพลงให้ กับความสนุกสนานให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังช่วงนี้ก็ขอเชิญพบปะทักทายการตามอัธยาศัยครับครับขอบคุณมากครับ
แฟน ตั๊กแตน อะไรวะเนี่ยเขาต้องมีที่อยู่ด้วยวะเนี่ย
พี่เขียนนะไม่ยอมได้กลับ
ผมนะกับทุกท่านก็แล้วกันนะครับที่ ในงานวันนี้นะฮะก็งานศิษย์เก่าเนาะนะครับผมนะหลายๆท่านนะครับผมหลายๆรุ่นนะครับผมนะก็ไม่ทราบว่าท่านรุ่นไหนกันบ้างนะครับผมแต่วันนี้เราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเปล่าก็ได้นะครับผมนะแล้วก็อาหารมีเยอะนะครับผมในพวกผมได้ลองทานข้าวมันไก่แล้วอร่อยมากเลยนะครับผมนะ
อร่อยมากเลยนะ
ใช่แล้วก็มีได้ทานหมูย่าง หมูหันด้วยใช่ครับรสชาติกลมกล่อมมากๆเลย
จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมี ชีวิตใหม่ คนที่รัก แล้วกลายเป็นเจ็บไม่นาน คนที่รัก แล้ว ไม่มีให้เลือกเท่าไหรเจ็บสักเท่าไหร ก็ต้องรักกัน